มาเที่ยวอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์กันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มัตตลุงมาเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ แล้วได้มาพบผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ซึ่งท่านมีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมเลย อยากให้ทุกท่านได้รับฟังนะคะ เชิญฟังท่านเลยค่ะ
เป็น เมืองยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยเฉพาะ ในเรื่อง ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ที่สหัสขันธ์นี่ ที่ทราบกันดีก็คือภูกุ้มข้าว แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นบ้านใหญ่ไดโนเสาร์โซโรพอด ซึ่งมีโซโรพอดนี่ ที่มีซากฟอสซิลไดโนเสาร์ที่ตายกองรวมกันเป็นจำนวนมาก แล้วก็สมบูรณ์ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับ โดยหลวงปู่หาวัดป่าสุขวันของเราที่เป็นผู้นิมิต แล้วก็ มีหลุมขุดค้นซากฟอสซิลซึ่งน่ามาเยี่ยมชม แล้วก็พิพิธภัณฑ์สิรินธร ที่เป็นจุดแสดงที่ทำในเรื่องไดโนเสาร์ อายุก็ประมาณ ไดโนเสาร์ที่ภูมิข้าวเนี่ยประมาณ130 ล้านปี นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย กาฬสินธุ์ของเราก็ยังเป็นแหล่งที่ รวบรวมหรือว่าเป็นแหล่งใหญ่ไดโนเสาร์ของภาคอีสาน ภาคอีสานนี่มีไดโนเสาร์เกือบทุกจังหวัด แต่ที่ใหญ่ที่สุดก็น่าจะเป็นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ เพราะว่ามีการค้นพบไดโนเสาร์ ประมาณ7อำเภอในจังหวัดกาฬสินธุ์เช่น ออกจากสหัสขันธ์ไปเส้นทางของคำม่วง ก็จะมีที่ภูน้อย ค้นพบไดโนเสาร์ทั้งพันธุ์ใหม่ด้วย ใน พันธุ์ลำดับที่ 13 ของโลกนะครับพันธุ์ใหม่ แล้วก็เป็นจุดที่มี ซากฟอสซิลไดโนเสาร์ซึ่งหรือสัตว์ดึกดำบรรพ์จำนวนมาก น่าจะอายุ 150 ล้านปี ครับแล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็นที่ห้วยผึ้ง ที่พบรอยเท้าไดโนเสาร์ ครับ แล้วก็ต่อด้วย ที่ ภูชีนารายณ์ ซึ่งก็ค้นพบ ไดโนเสาร์เหมือนกันแล้วก็ปลาโบราณ ปลาโบราณเพราะฉะนั้นในจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราอุดมสมบูรณ์ไปด้วยไดโนเสาร์ก็น่าจะเป็น เรียกว่าเป็น ตัวแม่เหล็กใหญ่ในการท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์ และจังหวัดกาฬสินธุ์ก็น่าจะเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว เมืองท่องเที่ยวดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ของภาคอีสานด้วย ของระดับประเทศ ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ในพื้นที่
ค่ะ
รวมทั้งวัดวาอารามรวมทั้ง กาฬสินธุ์นี่เขื่อนลำปาว เป็นมหาทานใหญ่
ค่ะ
ที่สำคัญ ของจังหวัด มีสะพานเทพสุดา ที่ข้ามน้ำจืดที่ยาวที่สุดนะครับ
ก็มีวัดสวยๆอีกเยอะเลยนะคะ
มีวัดสวยอย่างเช่นที่นี่ก็ วัดภูสิงห์เป็นเขาภูสิงห์บนหลังเขาภูสิงห์ก็จะมีพระพรหมภูมิกโล
ค่ะ
พระพุทธรูปองค์ใหญ่
อืม
ประดิษฐานอยู่ แล้วก็วัดภูข้าว
ค่ะ
วัด ภูพุ่มข้าว หลวงพ่อเกียรติศักดิ์วัดเดียวกัน ครับหลายวัด
อ๋อค่ะ
นะครับ
หลายวัดเลย
ที่จะมาทั้งกราบนมัสการ ทำบุญ ก็รวมทั้งการทำบุญตักบาตรเช้าสาย
แต่หลัก
พื้นที่สายเยอะ
แต่ที่ภูสิงห์เรานี่มีตักบาตร
มีตักบาตรเทโว
ใหญ่ประจำปีด้วยนะคะ
นะ ประจำปี ตักบาตรเทโวโรหณะ ใน ช่วงเทศกาลออกพรรษา ปีนี้จะอยู่ระหว่างวันที่ จัดงาน ระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 27 ก็จะมีกิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกับงานตักบาตรเทโวแต่ไฮไลท์จริงๆก็คือวันที่ 26 เป็นวันทำบุญตักบาตรใหญ่คณะสงฆ์ จำนวนมากพร้อมด้วยขบวนแห่นางฟ้าเทวดาที่จะลงจากหลังเขาภูสิงห์ มารับบิณฑบาตจาก
ค่ะ
ญาติโยมพี่น้อง
โอ้
วันที่ 26 ตุลาคม
ค่ะถ้าใครสนใจที่อยากจะมาร่วมทำบุญใหญ่วันนั้นก็มาได้เลย
วันนั้นคนมาเยอะครับคนมาเยอะ
อ่า
น่าจะหลายหมื่นคน ที่นี่ก็เต็มไปด้วยผู้คนทั้งหมดทั่ว
ตอนนี้นะคะเริ่มปรับนะคะ
มีการปรับ
เริ่มปรับพื้นที่เพื่อที่จะ
พื้นที่ เตรียมงาน
เตรียมงานแล้วก็ ให้มีที่จอดรถนะคะสบาย เตรียมงานกันอยู่นะคะ ฝากท่านผอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมา
ก็เชิญชวนมาเที่ยวที่สหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ซึ่งอยู่ กึ่งกลางของภาคอีสานชม ไดโนเสาร์ มาทำบุญที่วัด แล้วก็จะมา เลือกซื้อเลือกหาสินค้าของชุมชน
ค่ะ
ทั้ง มาเที่ยวชมบรรยากาศของจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา โดยเฉพาะวันที่ 26 ตุลาคม 2567 เป็นวันทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะเทศกาลสำคัญเป็นงานใหญ่ใน จังหวัดและระดับประเทศ ขอเชิญชวนทุกท่านแล้วก็อย่าลืม ให้ใส่ชุด ไทยสหัสขันธ์มาทำบุญตักบาตรด้วย
เออ โอเคค่ะเพราะว่าศาสนาเรามีเอกลักษณ์นะคะในการแต่งตัวที่สวยงามมากเลยวันนี้ก็ขอบคุณท่านผอมากค่ะ
ขอบคุณ